อ๋อหมดแล้วพี่กัน
หมด อืม
วันไหน กินหมดแล้ว
อืมอ๋อ
ทำไมหมดแล้วอ่ะ
ไม่ทันนะนู ใครอยากได้อีกกดกดมาหน่อยค่ะว่าอยากได้ มาเสียอะไรเลยโยได้ก็ต้มเลย
ต่อเช้าได้เหรอ
เนี่ยเนี่ยกำลังก็กำลังคุยในครัวเอาถ้าไม่คนจะได้ไหม
ใครกดไม่ทันกดหนึ่งจริงปะเขาจะทำโอให้เหรอจริงๆวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันหยุดของแม่ครัว
เพราะว่า มัน
เอ้า
ร้อยเก้าสิบกรัมค่ะ
ใครยังไม่ทานกดหนึ่งมา
อุ้ยมีคนกดเต็มหมดเนาะ
อุ้ย
ใจเย็นพี่
อุ้ยเผ็ด
เย็นเพชร
ไอ้ ไอ้ยากินเปล่าซะด้วยไอติมอยู่ไหนลูก เอาไอติม
โอ้ยอะ
มีรสอื่นไหม
กินไปก็ โอเคแล้วกันนะ
บอกก่อนว่าเผ็ดนะเพราะพี่ยิวเป็นคนกินเผ็ด
ข้าวร้อนๆไข่เจียวทุกคนเด้อ
ข้าวร้อนๆไข่เจียวใส่ผัก ใส่ไปเลยอันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานกินได้เลยนะ
เราใส่มันอะไรก็คืออย่างมะม่วงหิมพานต์อย่างนี้เลยค่ะ
ไอ้เม็ดอ้วกครอกไทยโลเป็น
เออ นี่เนื้อปลาแบบนี้เลยค่ะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆเขาได้กี่เซตเขาได้เท่าไหร่
นี่คนเนี่ยต้มจืดสักตัวอยู่อ่ะ ไปดูก่อนจ้ะ
พรุ่งนี้เลยนะ
อืมเดี๋ยวเราดูสิ
พรุ่งนี้เหรอ เอาพรุ่งนี้ก่อนจิ ไตปลาเราทำเรื่องส่งเลทได้กี่วันครับคุณปาย เผื่อไว้ ได้ใช่ไหม
ให้ พี่บีกับน้อยส่งรายละเอียด
อืม ได้ อืม
ตอนนี้ก็ว่าเรื่องถ้ามันไม่มีปัญหาติดติดปัญหาอยู่ที่สติ๊กเกอร์
หนึ่งนาทีกระปุกเอา ต่อเช้ายืนมาเลยได้จะได้
เขา
ต่อเลยนะ ห้าพัน
ตอนนี้เรื่องแม่ครัวไม่ได้มีปัญหา มีปัญหาที่สติกเกอร์เพราะเราไม่คิดว่ามันจะปังขนาดนี้
แล้ว
เราสั่งสติกเกอร์มาน้อย ตอนนี้กำลังเร่งโรงงานสติกเกอร์ให้ค่ะ
แล้วสรุปได้หรือไม่ได้เห็นพี่กันว่าได้
เราเด็กสติกเกอร์น้องถ้าไม่มีสติกเกอร์มันลำบากไงเดี๋ยวครัว
โรงงานติ๊กเกอร์อยู่ในมาตัวไอ้
เงียบอีก
ตัวอย่างนี้ อืม มีฮาลาลนะทุกคน ร้านอาหารของสามบ้านสามีอะ ธุรกิจบ้านสามีอะมีฮาลาล มีร้านสาขาอิสลามด้วยที่น้ำตกนะคะ มีไทยพุทธแล้วก็มีในเมืองหาดใหญ่ ชื่อร้านวังร่มเมืองเป็นร้านของครอบครัวสามี
สงขลาค่ะสงขลาของพ่อจังหวัดไหนสงขลา
หาดใหญ่หาดใหญ่
สงขลาสงขลา
หาดใหญ่ อืม เดี๋ยวค่ะถามถามเรื่องสติกเกอร์แป๊บ
ก็ว่าก็ตักตักตักลืมปุกก้อนว่าจิ้มก้อนก็แป๊ด
แป๊บ เผ็ด ต้องกินกับไข่
โอ้ไม่ติดสติกเกอร์ก็ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยอ่ะบทรูกระจาดแม่เอ้ย อืม แป๊บนึงค่ะทำเรื่องให้อยู่
เดี๋ยวนี้คุยในไทยได้เลยครับ
โทรไปเลย พี่กันงั้นเราปล่อยไปก่อนพันกระปุกนะพันเซตนะ
ได้งั้นเดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงครับ
เพราะมันส่งเลทได้สองสามวันอยู่
ครับ
ตะกร้าหายเหรอ
ลูกค้าต้องบันทึกหน้าจอเองครับถ้าบันทึกมาในตัวบันทึกภาพ
อืม
มี
ปลาน้อยตะกร้าหายบี ตะกร้าไตปลาหาย พูดไหวมา ลูกค้าทางบ้านที่เป็นคิววันนี้กลางวันก็ติดต่อไม่ค่อยได้อยู่ค่ะตอนนี้
อ๋ออันนี้ลูกค้าต้องบันทึกเองอะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดเองได้เลยให้เจนนี่ช่วย
หน้าคอมเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับไอตัวบันทึกหน้าจอแล้วให้ลูกค้าไปต่อยอดในการ
อ่าบันทึกเองได้เลย
บันทึกเองได้เลยครับ ครับผม ตอนนี้ไลฟ์ไลฟ์ไตปลาอยู่ครับพี่เดี๋ยวหลังจากไตปลาก็เป็นของพี่
โอเคป้าน้อยแป๊บนึงขอเงียบก่อน
ใช่ครับสองไลฟ์ช่วงนี้
ปล่อยอีกพันหนึ่งก่อน ค่ะทุกคนปล่อยได้อีกพันหนึ่ง จบ
พี่ครับพี่เป็น
แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนแล้วว่าถ้าได้อีก
ในตอนที่มันอยู่ครับพี่แช่ตู้
เอาตะกร้ามีปัญหาแป๊บนึง
แช่เย็นหรือใส่ตู้เดี๋ยว
น้องบีแก้อยู่ใช่ไหม โอเค ได้อีกพันบ้านค่ะ ตะกร้าหนึ่งกระปุกเดี๋ยวทำให้ตอนเย็นอ่ะสั่งกราฟิกเลย ขอรูปหนึ่งกระปุกด้วยค่ะ อายร่อย เออ พร้อมยัง ลุ้นบ้านด้วยนะไปลุ้นบ้านด้วย ใช่โบทูอยากซื้อเพราะเจนนี่หรืออยากซื้อเพราะว่าเป็นไตปลาวังร่มเมือง วังร่มเมืองจ้ะ หนึ่งกระปุกได้ตอนเย็นนะคะอันนี้ขอทำหนึ่งแถมหนึ่งก่อนกลางวัน เดี๋ยวแก้ตะกร้าแป๊บเดียวค่ะ แป๊บแป๊บนึงนะทุกคน
ได้ครับพี่บี พี่บีแก้อยู่ใช่ไหม หรือว่าพี่แก้เพราะว่าพี่อยู่หน้านี้อยู่
พี่เจนันได้แกเลยค่ะ ทีม TikTok อยากชิม
อยากชิมเหรอคะ TikTok อยากชิมเหรอมาเร็ว
เออ
ที่เป็นจานอ่ะ
กดสั่งด้วยนุช กดสั่งไปแล้วสั่งไปแล้วด้วย
อุ้ยทางทานเหรอเก่งจัง
แต่เขาอยากชิมมัน เขาอยากชิม
มา แก้ตะกร้าแป๊บเดียวค่ะ ไตปลาวังร่มเมืองไตปลาวังร่มเมือง
รอสักครู่นะคะกำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ
โอเคตรวจสอบแล้วนะ
จ้าได้
แต่สินค้าตัวต่อไปคืออะไรป้าน้อย
เป็นรูสค่ะเป็นรูส
พี่การแล้วก็พี่การสรุปกับแม่ครัวมาเลยว่าได้วันไหนเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะได้ขายเรื่อย
ได้
ๆนึกออกไหมพรุ่งนี้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องรอสิบเอ็ดอ่ะคือเอาให้ชัดมาเลย
ถ้าน้องบอกว่าวันละสองพันอ่ะก็ไหว
วันละสองพันหรอน้อยเออ
หรือว่าวันละสี่ก็
วันละสี่พันอะ
ลองลองลองเอาของเพื่อนมาดู
สี่พัน
วันละห้าพัน
โอเคห้าพัน
ตั้งแต่พรุ่งนี้ ได้ไหม วันละสี่พันก่อนนะ แต่มันเก็บได้นี่ข้างนอกเจ็ดถึงสิบวัน วันละห้าพันมา ต้องต้องทำเองเพราะว่าทางนี้เดี๋ยววุ่นวาย
ต้อง ทางนี้คือทีมงาน
ไม่ทันกันเลย
ไม่ทันค่ะคุณพี่ค่ะ
มันอัดได้นะคุณพี่เขาทำไม่เป็นหรอ
แต่จอของจอจอคุณหน้าอ่าช่องของคุณแม่ไม่ขึ้นเพราะว่าเขาอยู่ประเทศนอกเขาตั้งเวลาพร้อม
เพื่อนล่ะ ทีมงานที่ไทยบริษัทที่ไทยไม่มีหรอ
อ๋อที่ไทยมีเพื่อนนะคะพี่
ที่เขาดูไลฟ์อ่ะ
ให้ให้ให้เพื่อนที่ไทยแชร์ไปได้
มาแล้วเหรอป้าบี บอกมาหน้าโปรไฟล์พี่อ่ะ มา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 สามร้อยถ้วนเหมือนเดิมเลยนะ หยุดร้องไห้อกหักแล้วใช่ไหม ใครวะ ใครร้องไห้อกหักคะพี่ ติดต่อโรงงานผักกรอบโรงงานนั้นให้หน่อยที่พี่ชอบกินน่ะ ทำผักกรอบยูจินน่ะ